อยากรู้ อยากดู อยากชิม อยากช็อป อยากโชว์
อยากเชิญมาชมงานเกษตรลุ่มน้ำโขง
9-15 มีนาคมนี้ ที่คณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่งานเกษตรลุ่มน้ำโขงวันนี้วันสำคัญเป็นวันเปิดนะครับเป็นอย่างเป็นทางการของงานเกษตรลุ่มน้ำโขงแต่ว่าที่มาโชว์ความสามารถนำมาโดยท่านผอ.สมัยก็คือ
ครับผม ครับผม
ควายตัวนี้
ครับ
ชื่อว่า
ควายชื่อว่าเพชรสงครามครับ
เพชรสงครามเป็น
ครับอยู่ที่ตำบลท่าบ่อสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับ
โอ้โหตอนแรกดูไกลนึกว่าช้างนะ <laughs> ตัวใหญ่มากจริง
ใหญ่มากครับน้ำหนักตัน3ครับ
ตันสามนะสวยงามมากโอ้โหดูนี่มีเสน่ห์มากตอนนี้เนื่องจากอากาศร้อน
ครับผมครับ ครับ ครับ
ก็เลยต้องสปานะฮะ
เข้าน้ำหน่อยเข้าน้ำ <laughs> ครับ
เข้าน้ำหน่อย <laughs> ควายตัวนี้ไม่ธรรมดานะท่านผอ.
ใช่ครับ
เห็นว่าเป็นควายที่ชนะการประกวดระดับชาติเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นควายที่ได้แชมป์นะครับที่งานกระบือแห่งชาติครับ
แชมป์เลย ครับ
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ผมคนที่ขอนแก่น
ครับเมื่อปี 2561 ครับ
เป็นการระดมควายสวยงามทั่วประเทศไทยมาเลยนะ
ทั่วประเทศเลยครับเป็นสนามใหญ่เลยระดับ
สนามใหญ่เลยนะ
หนึ่งของประเทศเนื่องจากว่าเขาได้ดีกรีเป็นแชมป์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็การขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยมีคนสั่งจองเพราะว่าเขาเป็นควายงามนะครับ
ครับ สั่งจองตลอดเนาะ ควายงาม
ครับก็เลยมีการสั่งจองเพื่อที่จะเอาไปผสมเป็นขยายพันธุ์ต่อไปซึ่ง้ทางศูนย์ของเราศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครพนมเนี่ยครับก็มีโครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนาพันธุ์กระบือนะครับโดยเฉพาะบ้านนี้คือบ้านดอนสมอเนี่ยครับ
โอ ครับ บ้านหนองสมอ
เป็นชุมชนต้นแบบการเลี้ยงกระบือของนครพน้มนะครับในการที่พัฒนาพันธุ์นะครับแล้วก็
โอ ครับครับ
ส่งเสริมให้มีการ เลี้ยงแบบลักษณะแบบอัตลักษณ์ควายไทยที่สวยงามนะครับครับ
สวยจริงๆสวยจริงๆนะฮะอายุสักกี่ขวบกี่ปีแล้วครับเนี่ย
นะครับ 5 ปีครับตัวนี้5 ปีพ่อพันธุ์อย่างดีเลย
5 ปีแล้ว พ่อพันธุ์อย่างดีตอนนี้ได้ขยายพันธุ์มากมายขนาดไหนครับมีคนมาติดต่อ
ครับรับ โอ้ได้เยอะแล้วครับ
ครับ
ผสมครั้งละ รับประกันติดท้องครั้งละ 4,000 ตั้งท้องครับ
อ๋อแล้วคิวยาวไหมครับคิวทองไหมครับ
<laughs> ยาวครับยาวเพราะว่า
คิวยาวเลย
มีการจองกันล่วงหน้านะครับ
ต้องจองล่วงหน้าเลยนะฮะจองนานไหมครับเนี่ย
ครับครับ เพราะว่าเขาจะต้องบำรุงนะครับบำรุงด้วยแล้วก็ดูสภาพร่างกาย
ครับ โอ
ให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับนะควายสวยงามคือต้องนอกจากที่มีอัตลักษณ์แล้วนะครับจะต้องถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็ต้องมีข้อขาที่แข็งแรงกีบต้องมั่นคงแข็งแรงใหญ่นะครับ
้ ครับครับ ครับ
เพราะว่ามันจะต้องไปปีนผสมพันธุ์กับตัวเมียนะ
ต้องปีผสมพันธุ์
ใช่นะครับ
โอ้
แข้งขาต้องแข็งแรง
โอ้โหน่ากลัวไหมเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่มากครับ
ตัวยาวนะครับอวัยวะเพศก็ต้องสมบูรณ์นะครับนะ
โอ้
อัณฑะอะไรพวกนี้นะครับ
สมบูรณ์นะ
ลำตัวกลมกลืนตัวยาวท้ายใหญ่นะครับ
กลมกลืนครับ อืม
หางก็ต้องใหญ่หางก็ต้องดกดำหนาเพราะว่ามันต้องไล่ปัดแมลงเพราะว่าบ้านเรามันเขตร้อนแมลงเยอะ
ครับ โอ้ไล่ปัดแมลง
ใช่อันนี้เป็น
อ๋อ โอ้นี่หางสวยเป็นหางม้าเลยนะครับอาจารย์
ลักษณะของควายไทย หางสวยเลยครับตัวนี้ครับ
น้ำหนักสักเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ประมาณตัน3
1,300 กิโล
ใช่
อายุการใช้งานของควายตัวเนี้ย
ตัวนี้ ครับ
คิดว่าจะมันอยู่สักกี่ปีอะไรยังไงครับ
ปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ไปถึง11ปี
ครับ 11 ปีนะ
แต่บางตัวมีถึง20ปีก็มี
โอ้โห20ปี
อยู่ที่การดูแลครับมันทำเงินได้เยอะครับลูกนี่ก็สามารถผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ
ครับ เฉพาะตอนที่ประกวดรางวัลชนะเลิศเนี่ย ได้ไปกี่ล้านครับ
<laughs> อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> บอกไม่ได้อีก <laughs> แต่ว่าราคาประเมินตอนนี้ขั้นต่ำก็เกือบที่ว่าล้านหนึ่งแล้วแหละง่าย
<laughs> ตอบไม่ได้ ก็มีคนให้แล้วครับ900,000
ๆให้แล้ว900,000แล้วนะ
ครับครับ
โอ้น่าสนใจมาก
แต่เจ้าของบอกว่ายังไม่สนใจครับ
ยังไม่สนใจ อ๋อเจ้าของจะขายไหมครับ จะขายไหมครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ขาย
เออ
ยังอยู่นะ
เออ
โอ้รักมากนะ
เออ ครับ
ครับ
ยังขยายพันธุ์อีกเยอะ
ให้ลูกสวยด้วย
ขายแต่ลูกก็พอแล้วครับ
โอ้ขายลูกก็พอแล้วตอนนี้ก็มาสัก20 กว่าล้านแล้ว
<laughs> อ่า
<laughs> นะฮะแล้วมีกี่ตัวครับที่บ้านเลี้ยงกี่ตัวฮะ
ครับครับ
บ้านผม
ครับ
20 ตัวครับ
20 ตัวเลยเหรอ
ครับผม
ครับโอ้มันเลี้ยงยากไหมครับตัวนี้ดื้อไหม
อืม
ฮะ
ก็ดื้อหน่อยครับก็
ดื้อหน่อยนะ
ครับก็
โอ
ไม่เชื่อ้ใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่
<laughs> คือควายอย่างนี้นะ
โอ้ควายอย่างนี้
ครับคือก็ปกติแล้วก็เข้าสนามก็เชื่องอยู่ครับก็ไม่เป็นไร
โอ้ ครับ โอ้ มีคนมาดูแลมาดูความสวยงามมาดูความหล่อของมันตลอดเวลาไหมครับ
ครับมาครับ
โอ้ไม่ธรรมดา
ตอนนี้ตัวต้องลึกก็คือความจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยเพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงการได้กินอาหารที่เยอะ
ต้องลึกนะ เป็นเมตรเลยนะ ยืดเยอะ
ครับแล้วก็นำมาใช้เลี้ยงร่างกายนะครับ
ฮะ มีอาหารเสริมมีอะไรไหมครับ
มีครับมี
มีครับมี
โอ้มีอาหารเสริมด้วย
เป็นอาหารข้นนะครับอาหารข้น
โอ้ตัวใหญ่มาก
ครับ
อันนี้ต้องขัดสีชวีวันบ่อยไหมครับ
ครับ
ทำยังไงฮะ
ก็ทุกวันครับก็ล้างน้ำ
สปาทุกวันเลย
ต้องดูแล
ล้างน้ำทุกวันนะโอ้ครับอันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.สมัยนะครับที่เรามีโอกาสได้เห็น
ครับผม ครับ
ควาย แชมป์ประเทศไทยก็ว่าได้
ใช่ใช่
สวยนะครับสวยงามมากนี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของงานเกษตรลุ่มน้ำโขงของมหาวิทยาลัยนครพนมครับ